ชะอมที่แม่ปอปาปลูกไว้เมื่อวานนี่ค่ะ เห็นบ่ในภายพริบตาเดียว ตื่นเช้ามาสวยงามแค่ใด เป็นจั่งใดค่ะ ขึ้นยอดเลย เห็นบ่ติดต้นทันทีเลยค่ะ บ่ได้โดนบ่ได้ดีเลยจ้า เห็นบ่วิธีการปลูกอะสุดยอดค่ะ เดี๋ยวค่อยบำรุงกันเอา พองามแล้วค่อยบำรุงกันเนาะจ้าเนาะ แต่ตอนนี้ไปเฮ็ดอิหยังกับแม่ปอปาก่อนเด้อ สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ มื้อนี้วิธีของแม่ปอปาสิพาท่านผู้ชม มาดูวิธีการต่อน้ำหลังจากต่อท่อหลังจากปลูกชะอมแล้วเราต้องไปต่อท่อวิธีต่อท่อแบบใดผู้หญิงบ่ต้องว่ายากเนาะจ้าเด้อบ่ต้องให้ง้อผู้ชายเนาะเดี๋ยวแม่ปอปาสิสอนผู้หญิงเด้อจ้าเด้อบ่สอนผู้ชายดอกเพิ่นเก่งอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะแม่ปอปานี่ขนท่อที่เศษอยู่นี่จ้าสิพาท่านผู้ชมท่านผู้หญิงท่านใดที่เพิ่นอยากต่อระบบน้ำเองเดี๋ยวสิสอนเด้อค่ะเด้อบ่สอนเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้าหอบสิ่งที่แม่ปอปาเลี้ยงไว้เมื่อกี้ท่อเพื่อสิเอาไปต่อเนาะท่อของแม่ปอปาใช้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆใช้ประโยชน์ได้เบิดเลยท่านผู้ชมจะทิ้งเด้อ เห็นคุณค่าของท่อก็คือครั้งที่เราเฮ็ดเป็นทุกอย่างนี่ล่ะตะกี้เนี่ยโอ๊ยท่ออยู่ไสคือเกะกะอยากเอาไฟสุมเด้พู้นน่าว่าในท่อในสวนแม่ใหญ่ทอมเป็นตาโยนทิ้งลงน้ำเป็นตาเผาไฟแต่ว่าซั้นว่า แต่ที่นี่มองพอเราเฮ็ดเป็นทุกอย่างแล้วเรามองว่าประโยชน์ข้างนั้นเด้อค่ะแค่ข้อมือเดียวก็ประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะเป็นข้อต่อที่ดีมากๆเลยแม่ปอปาก็เลยว่าโอ้โฮสุดยอดเราเรียนรู้เองอิหยังเองทุกสิ่งทุกอย่างมันสิสนุกกับงานมันสิมีความสุขกับงานค่ะเราบ่ต้องไปจ้างเพิ่นแล้วก็ไปวานช่างซั่วเพิ่นสิมาได้แต่ละเที่ยรอแล้วรออีกจนว่าหนังเหี่ยวจนว่าห้อยห่อไปเบิดเลยทุกอย่างเลยเวลาเรารอช่างนี่บ่ใช่เลยมันไม่ใช่เลยนะคะต้องทำเองหมดทุกอย่างมาเนี่ยท่อที่แม่ปอปาสิมานี่ สิมาต่อท่อนี่จ้ะ นี่ชะอมที่แม่ปอปาปลูกไว้เมื่อวานเห็นบ่ท่อมันบ่ถึงแม่นบ่จ้ะมันพู้นน่ะมันคาประมาณ2เมตรพู้นน่ะแม่ปอปาสิพาท่านผู้ชม วัดท่อ นี่ท่ออุดเราต้องทุบออกก่อน เนี่ยชะอมของเก่าที่ปลูกไว้อะสนมันมาแค่นี้เนาะสนเพิ่นมาแค่นี้บัดทีนี้แม่ปอปาก็นี่ ของแท้ก็คือว่าอีกประมาณ2เมตรอะยาวลื่นมา2เมตรที่ว่าตอยังบ่ทันถึงอะแม่ปอปาสิมาสอนวิธีการต่อท่อออกมาเป็นยังไงทำวิธีไหนผู้หญิงจะพริบตาเด้อจ้าเด้อท่านผู้หญิงผู้หญิงบางคนเพิ่นก็เก่งๆเพิ่นเป็นช่างแต่แม่ปอปาแบบว่าอยากสิแนะนำคนที่เพิ่นบ่เป็นซื่อๆเด้อจ้าเด้อท่อนี่ชะอมที่ยื่นออกมาเท่าใดเราเอาท่อวัดก่อนจ้าท่อที่เราสิใช้มาตรฐานเท่าใดก็เราก็อยู่ก็แล้วแต่เราชอบเนาะค่ะเนาะท่อใหญ่ท่อน้อยก็ต่อวิธีเดียวกันอันใด บ่ท่อกันนี่เราก็วัดเอานี่วัดเราจะเอาพอดีเป๊ะๆเลยนี่จ้ะนี่เราวัดไปก่อนว่าต้นชะอมเราอยู่ช่วงใด เราก็สิกะว่าสิเจาะรูพร้อมอิหยังพร้อมจะให้มันสั้นกว่าหรือว่ายาวกว่ามากมายมันจะบ่สวยเนาะจ้ะเนาะนี่ ก็คือท่อตรงเมื่อกี้นี่จ้ะแม่ปอปาเอาท่อตรงโยนเมื่อกี้นี่นับเบิ่งว่ามันเท่าใดเนาะ ครั้งนี้ก็คือใส่แต่ท่อตรงกับตัวอุด ตัวอุดมีอยู่แล้วจ้ะนั่นเปิดท่ออุดออก ที่ว่าท่อเก่าที่แม่ปอปาต่อมาไว้นั่นจ้ะเปิดออก เปิดไปแม่ปอปาสิพาไปเบิ่งใกล้ๆเพราะว่าสิเห็นบ่ไกลแม่ปอปาสิบอกต่อง่ายๆท่านผู้ชมบ่ต้องไปง้อผู้ชายเด้อทุกวิธีเดี๋ยวแม่ปอปาสิพาเฮ็ดเบิดเลย นี่แม่ปอปาจับกล้องเองทรงสิแบบว่าเวียงหัวเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าก็ ค่อยๆเฮ็ดเอา นี่แม่ปอปาก็บ่อยากตัดช่วงทิ้งนี่เดี๋ยวท่อตรงจ้ะท่านผู้ชมต่อตรงเพื่อที่จะบ่ให้น้ำมันรั่วบ่ต้องใส่กาวเด้อเพราะว่าเราสิต้องม้างท่ออยู่เราทุบใส่นะเราเคาะใส่ก็ได้ อันนี้ก็คือท่อตรงเพื่อสิเอาน้ำ บ่ให้รั่วเนาะจ้ะท่อตรงเพื่อสิต่อกับท่ออีกท่อหนึ่งมาท่านผู้ชมจ๋า ท่านผู้ชายจะว่ากันเด้อในเมื่อผู้ชายเฮ็ดเป็นอยู่แล้วจ้ะแต่ว่าสอนผู้หญิงที่เพิ่นบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ซุบเข้าไปเลยจ้ะ ซุบเข้าไปแม่ปอปาก็เฮ็ดบ่ถนัดดอกจับกล้องนำจ้ะนี่ทุบเข้าไปหรือหมุนก็ได้จ้ะหมุนหรือว่าเอาไม้เคาะเคาะเข้าไปก็ได้เวลาเคาะออกก็เคาะง่ายๆนี่ท่อตรงพอได้ระดับแล้วเฮาหมุนเข้าไปแล้วก็เฮาก็หมุนเข้าไปอีกจ้ะท่านผู้ชมหมุนที่ท่อที่เฮาสิต่อยาวเข้าไปหาต้นชะอมเนี่ยหมุนเข้าไปเลยจ้ะ นี่หมุนเสร็จเรียบร้อยนี่ตัวอุดตัวอุดเพื่อให้น้ำบ่ให้ไหลออกจ้ะท่านผู้ชมบ่ให้น้ำไหลออกนี่แม่ปอปาอุดไว้แล้ว จริงๆก็เอาอุดเข้าไปเลยจ้ะนี่อุดเข้าไปเลย แต่ว่าตัวนี้แม่ปอปาอุดไว้แล้วบัดนี้ถ้าย้านบ่แน่นนี่ ก็เอาอันไม้หรืออิหยังเคาะเคาะตรงให้เพิ่นไปลั่นๆกันจ้ะท่านผู้ชมเนี่ยเคาะตรงปลายตรงนี้ ให้ตรงมานี่ชะอมเฮาอยู่นี่ชะอมอยู่นี่เฮาต้องเจาะรูเนี่ยท่านผู้ชมเล็งให้ตรง เล็งให้ตรงกับจานเจาะรูเดี๋ยวแม่ปอปาสิสอนวิธีการเจาะใส่สว่านพร้อมเด้อตอนนี้นะแม่ปอปาก็คือว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาต้องเจาะรูท่านผู้ชมกล้องมันก็แกว่งแน่เนาะเพราะว่าจับกล้องมือเดียว นี่พอเฮาต่อเสร็จเรียบร้อยก็เก็บอันท่อตรงไว้ อุปกรณ์ของแม่ปอปาแม่ปอปาบ่ให้ไผใกล้แล้วนี่ถ้าน้ำมันบ่ถ้า ท่อมันบ่ตรงเฮาก็หมุนเข้าไป เพื่อสิให้มันแน่นน้ำเวลาพุ่งออกมาสิบ่ได้หลุดเนาะจ้าท่านผู้ชม หรือว่าเอาไม้เคาะอยู่ปลายๆพี่ก็ได้บัดนี้วิธีเจาะสว่านท่านผู้ชมจ๋าสว่านนี่เฮาจะได้ เอาความยาวของ บ่แม่นความยาว เอารูอะ เอารูใหญ่ส่ำใดเฮาก็เอาสว่าน แล้วแต่มันมีมาตรฐานของเฮาที่ต้องการรูน้ำอยู่เนาะจ้ะของแม่ปอปา นี่แม่ปอปาก็เก็บไว้เนาะนี่อันดอกสว่านของแม่ปอปา อาจจะใส่รูไปเลยท่านผู้ชมใส่รูแต่ว่ามื้อหลังสิสอนวิธีสำหรับผู้หญิงเด้อจ้ะใส่รูสว่าน นี่จ้ะใส่เข้าไปแล้วก็กับ กดกดได้เสร็จแล้วก็เจาะเจาะเลยจ้ะเจาะเบาๆเจาะเบาๆก็ถอดออกมา แล้วก็นี่เจาะเข้าไปเจาะตรงที่เราต้องการเลยจ้ะนี่ง่ายๆท่านผู้ชมง่ายๆมากๆเลยจ้ะบัดทีนี้ก็ เฮ็ดต่อบัดนี้ท่านผู้ชมจ้าบ่ต้องยากเลยบัดทีนี้ บัดนี้ก็เตรียมตัววัดท่อเลยค่ะท่านผู้ชม ท่อที่ นี่ชะอมเห็นบ่ชะอม ให้มันตรงกันเนาะนี่ให้มันตรงกับวัดท่อเลยบัดทีนี้ให้มันตรงชะอมของเฮา วัดท่อเสร็จนี่ก็เจาะให้มันให้ได้ระดับเด้อจ้าท่านผู้ชมบ่ต้องให้มันลื่นมามันบ่สวย นะคะบ่ได้ยากบ่ได้ซ้าหยังเลยเดี๋ยวแม่ปอปาสิสอนวิธี อีกที่ว่าต่อวาล์วต่อขอต่อตอนนั้นตอนนี้เด้อแต่ว่าอันนี้มันง่ายๆเนี่ยท่านผู้ชมเคาะออกนี่บ่ต้องติดกาวเด้อถ้าติดกาวมันสิว่าสิย้ายบ่ได้ อันบ่จำเป็นต้องติดกาวเพราะเฮาบ่ตายโตเพื่อว่าเฮาสิได้รื้อเฮ็ดคลองเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่ท่านผู้ชมเพื่อได้ประโยชน์ที่เฮาสิได้อันเฮ็ดแนวอื่นน่ะเคาะเข้าไปก็ได้ดอกอันเลื่อยของแม่ปอปาเลื่อยวัดมันบ่เข้านี่เห็นบ่เรียบร้อยแม่ปอปาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเห็นบ่เฮ็ดอยู่โดนปานใดก็สร้างเพราะว่าเฮาเฮ็ดของเฮาเองต่ออย่างที่แม่ปอปาเฮ็ดน่ะบัดทีนี้ ความสูงของระดับพื้นน่ะ ระดับพื้นที่ข้างท่อไว้เนี่ยถ้ามันบ่เสมอมันสิสูงกว่าทางพุ่นหรือต่ำกว่าทางพุ่นก็เคลียร์ดินที่เฮาขุดขึ้นมาน่ะปลูกอะเคลียร์ออกเคลียร์ออกให้มันได้ระดับท่านผู้ชมน้ำสิได้ไหลมาถึงกันทั่วกันเนาะเพราะว่าเฮาต้องจัดระดับเฮ็ดบ่ยากเห็นบ่ท่านผู้ชมบ่ต้องไปง้อผู้ชายเดี๋ยวแม่ปอปาสิพาสอนวิธีการต่อวาล์วต่อขอแยกไปจั่งใดมาจั่งใดเด้อแต่แค่นี้ง่ายบ่เห็นบ่เปิดน้ำแล้วเรียบร้อยง่ายบ่ท่านผู้ชมบ่ได้ยากบ่ได้ซ้าเลยบ่ต้องง้อผู้ชายเลยจ้าบ่ต้องง้อสามีภรรยา ภรรยาเฮ็ดเองเห็นบ่น้ำออกเฮาเอาระดับฮูเท่าที่เฮาต้องการเห็นบ่จ้า นี่ล่ะชะอมของรุ่นนี้เพิ่นสิออกมาเป็นสีนี่แหละบ่คือสีชะอมน้ำอันนี้ ผักเสี้ยนแม่ปอปาหว่านไว้เดี๋ยวสิเก็บเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวแม่ปอปาสิมาเก็บ เดี๋ยวสิมาเก็บผักเสี้ยนนี่ป่าสักอยู่ข้างๆป่าสักเนี่ยท่านผู้ชมป่าสักที่แม่ปอปาถางป่ามื้อนั้นล่ะ นี่กำลังโตกำลังสิให้ต้นดีเนาะเพราะว่าอันเพิ่นก็สิได้น้ำแต่ว่าแล้งๆนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเห็นบ่นั่นท่อแม่ปอปาสิเอาไปท่อใช้ประโยชน์อีกเด้อจ้าท่านผู้ชมจ๋าเห็นบ่เรียบร้อยแล้ว โอ้ยบาดทีนี้ป้าปานนี้สิพาไปเก็บบักเขียขายบักเขียคนก็ต้องการแล่นตำกันว่าซั่นแม่ค้าแม่ปอปาเอาบักเขียไปส่งเพิ่นแล่นชนกันว่าเอาคนละ เอาอย่างละประมาณ100โลอ่ะ10กว่าคนเนาะท่านผู้ชมแต่บ่แม่นบักเขียอย่างเดียวเพิ่นเอาอย่างละ3บักเขียเนี่ยก็คนละ3โล30โล30โลรวมกันเบิดน่ะคนละ100โลรวมกันหลายๆอย่างบักถั่วบักแตงนี่บักเขียแม่ปอปาเห็นบ่บักเขียเจ้าพระยามันกรอบมันหวานบักเขียยี่ห้อนี้สิเป็นบักเขียที่ว่าตลาดต้องการมากๆเลยแต่ตอนนี้แม่ปอปาก็ปลูกหลายอยู่แล้วก็สิไปปลูกสิปลูกอีกเพราะว่าบักเขียแพงมากเลยเพิ่นซื้ออยู่ตลาดเนี่ย อัน10โล200กว่าแต่ว่าซื้อกับแม่ปอปา10โล150ก็บ่เป็นหยังเราบ่ได้ไปส่งเนาะ บักเขือขึ้นแล้วของตอนนี้ของกินนี่เก็บเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมจ้าบักเขือถุงหนึ่งกระตาหนึ่งก็ประมาณ10กว่าโล15โลบัดที่นี่ของแม่ปอปาก็เก็บแต่ละเที่ยก็ได้15โล20โลประมาณนี้แหละท่านผู้ชมเพราะว่ามันแค่100ต้นนึงบ่ได้หลายต้นเดี๋ยวแม่ปอปากำลังปลูกอยู่นี่ประมาณ บ่บอกดอกแต่ว่าก็หลักพันพันขึ้นน่ะเห็นบ่เดี๋ยวแม่ปอปาใส่ถุงให้เพิ่นเด้อ ใส่ถุงให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นมาเอาแล้วก็ลางเที่ยก็ไปส่งเพิ่น เนี่ยท่านผู้ชมไปเที่ยละเที่ยก็ได้200-300 200-300 2มื้อไปเที่ยนึง2มื้อไปเที่ยนึงท่านผู้ชมแค่100ต้นนี่ล่ะก็เก็บเงินสะสมสะสมไว้เพื่อสิเอาไปโยนลงน้ำบ่แม่นเพื่อที่ไปแทงไฮโลแม่นเอ้ยเซาเล่นแล้วบ่เล่นแล้วจ้าเพราะว่าเฮ็ดงานอย่างเดียวแล้วจ้าไฮโลมีแต่คนยักบ่เอาดอกบ่อยากเล่นแล้วจ้าทีนี้แม่ปอปาว่าแพ้เพิ่นแพ้เจ้ามือบ่พอแพ้คนยักจ้ะเว้าไปมาไปแม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อนแม่ปอปางานหลายจ้า
กวาดไง
บัดทีนี้แม่ปอปาก็สิไป ส่งเพิ่นไปตลาดน้ำไปธ.ก.ส.พร้อมแต่ก็เก็บ ใส่ถุงใส่เผาไปบ่ได้หลายท่านผู้ชมแต่บัดนี้ปลูกหลายได้เด้ของแม่ปอปาบัดทีนี้ ปลูกหลายบัดทีนี้ก็คอยเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดเก็บออมหอมริบไว้เนาะ ท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆก็ได้ไป20โลก็โอเคแล้วปะแม่ปอปาขออำลาไปก่อนมื้อนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ปอปาในเด้อเพราะว่า มันสิได้ กระดิ่งติ๊งๆไปหาท่านผู้ชมเลยจ้าบอกบวบหมูกันน้อยๆเพิ่นก็ต้องการหลายเพิ่นบอกว่าเฮ็ดหาอย่าง10อย่างไปเลยส่งอย่างละ30โลว่าซั่นตลาดบ้านเหลี่ยมมื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆๆๆบ๊ายบายค่ะ